CMB สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
พอดีจะเอารถมาเข้าเอาเงินไปใช้อะค่ะ
อ๋อเงิน
เห็นมีสินเชื่อรถแลกเงิน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงนะ ค่ะเอาแมสลงให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อนางสาวสุภรณ์จุฬาลัยนนท์นะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ธุรกิจสาขานะคะแล้วก็ขออนุญาตแจ้ง เลขที่ใบอนุญาตนิดหนึ่งอันนี้เป็นใบนายหน้าประกันชีวิตนะคะ6203023544นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นใบนายหน้าวินาศภัยนะคะ6594826340ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะต้องเรียนลูกค้าก่อนว่าจะมี4สิทธิขั้นพื้นฐานที่ลูกค้าควรทราบนะคะหนึ่งเลยก็จะเป็นสิทธิที่ได้รับข้อมูลถูกต้องสองนะคะก็จะเป็นสิทธิที่ลูกค้าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ ได้ด้วยตนเองแล้วก็ข้อ3นะคะจะเป็นสิทธิเกี่ยวกับเพื่อความเป็นธรรมของลูกค้านะคะแล้วก็ข้อ4นะคะจะเป็นสิทธิที่พิจารณาค่าตอบแทนหากมี ความเสียหายเกิดขึ้นแก่ลูกค้านะคะ เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าสนใจเกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเอารถมาแลกเอาเงินไปใช้ค่ะ
อ๋อรถมาแลกเอาเงินไปใช้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกค้าขับรถอะไรอะคะเกี่ยวกับเป็นกระบะหรือว่ารถเก๋งหรือว่ารถอะไรเอ่ย
เป็นรถเก๋งค่ะ
รถเก๋งใช่ไหมคะอายุกี่ปีแล้วเอ่ย
ตอนนี้ใช่ไหมคะอายุรถ
ใช่ค่ะ อายุรถใช่
ประมาณ 12 ปี
อ๋อเข้าเกณฑ์ใช้ได้อยู่นะคะแล้วตอนนี้ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ๋อขออนุญาตสอบถามนะคะรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
18,000ค่ะ
18,000ใช่ไหม เดี๋ยวแนะนำนะตัวเนี้ยค่ะของเราจะมีสองตัว ตัวนี้ก็จะเป็น CYC เกี่ยวกับ เช่าซื้อรถแลกเงิน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น CYB สินเชื่อเล่มแลกเงินนะคะแต่ของลูกค้าเนี่ยจะเข้าเกณฑ์เป็นตัวของ
อืม
CYC เนาะตัวนี้รถปลอดภาระ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ยังส่งหมดแล้วส่งหมดประมาณหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อเยี่ยมเลยก็จะเป็นตัวนี้ลดปลอดภาระนะคะแล้วก็สัญญาเนี่ยจะเป็นสัญญาเช่าซื้อ
ค่ะ
แล้วก็หลักประกันก็จะเป็นโอนรถยนต์เป็นกรรมสิทธิ์ของธนาคารธนชาตแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงที่นะคะ แล้วก็จะมีการชำระค่าเบี้ยก็คือว่าจำนวนที่ชำระมาเนี่ยนำไป ชำระงวดตามสัญญาของลูกค้าที่จะได้รับดอกเบี้ย ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ แล้วก็จะมีแวต ค่างวด7%นะคะ แล้วก็จะมีรายได้ขั้นต่ำก็เมื่อกี้เข้าเกณฑ์เนาะของลูกค้า18,000แต่นี่ 9,000นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อายุรถก็คือไม่เกิน16ปี
ใช่ค่ะ
แต่ของลูกค้าคือแค่12 ปีเมื่อกี้นี้
12 ปีใช่
แล้วก็อันนี้นะคะ สูงสุดก็จะได้100%แล้วก็สมมติว่าลูกค้าจะปิดบัญชีเนี่ยก็จะได้
อืม
ลด50%หากปิดก่อนก็ลด50%ของอัตราดอกเบี้ย
เป็นส่วนลดใช่ไหมลดดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ลดดอกเบี้ยค่ะในกรณีถ้าปิดก่อนกำหนดนะ
โอเค
โอเค แล้วนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะของตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอกสารให้ลูกค้าไว้อ่านเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั่วไป ก็จะมีคุณสมบัติต่างๆแล้ว
อืม
รายละเอียดก็นี่ค่ะตามนี้เลยคุณสมบัติก็จะมี อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 65 ปีขึ้นไป รายได้ 9,000 บาทแล้วก็ลดปลอดภาระนะคะแล้วเมื่อกี้ที่เรียนไป แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่จะอันนี้ก็จะเป็นสมมติว่าถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือว่าข้อร้องเรียน ลูกค้าก็สามารถแจ้งไปที่เบอร์นี้ได้เลย 02-290-100 กด 6 แล้วก็กด 2 นะคะ
อืม
อันนี้ตามนี้ได้เลย
แล้วอันนี้ตัวไอ้ทำสินเชื่อเนี้ยมันต้องมีประกันอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
อ๋อในส่วนของประกันนะคะของเราก็จะมีประกันเป็นของประกันชีวิตก็เป็นของ Prudential แล้วก็ถ้าเป็นประกันรถยนต์ก็จะเป็นของธนชาตแล้วก็จะมีประกันอุบัติเหตุก็เป็นของธนชาตเช่นกันแต่ตัวเนี้ยเราไม่ได้บังคับลูกค้าว่าให้ทำหรือไม่ทำนะคะก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้มันจะไม่มี
อืม ไม่
การพิจารณาต่อสินเชื่อตัวเนี้ย
มันหมายถึงว่าถ้าไม่ทำก็อนุมัติได้อยู่ใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมหรือถ้าเลือกทำแบบประกันรถยนต์อย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคได้ค่ะ
ได้ค่ะไม่ ได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ และเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นใบเอกสารที่ลูกค้าต้องกรอกนะคะ ก็จะมีวันที่ชื่อแล้วก็ ข้อย่อยอีก ก็จะมีเบอร์โทรที่อยู่ที่ติดต่อได้ แล้วก็สามารถใช้บัตรประชาชนได้ตอนนี้เลย ก็จะมีเอกสารประกอบแค่นี้ เพราะว่าตอนนี้ค่ะของเราอ่ะมันยังไม่รวมกับธนชาตตอนนี้เป็นของธนชาตใช่ไหม เราก็จะสามารถ refer ไปได้อย่างเดียว ก็คือสามารถกรอกเอกสารตรงนี้ไปแล้วก็ส่งเรื่องไปแล้วก็
อืม
รอให้ทีมงานของธนชาตอะโทรติดต่อกลับไปถ้าเกิดว่ามีเอกสารเพิ่มเติม
อืม อืมเอกสารเพิ่มเติมก็เดี๋ยวส่งตอนที่เขาโทรมาติดต่อเลยใช่ไหมตอนนี้ก็ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ลูกค้ากรอกเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวขอปากกานิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้ถ่ายเอกสารแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ ให้กำกับบัตรประชาชนให้ด้วยนะคะ
อืม
นี่ค่ะเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวทางเราอะค่ะจะส่งข้อมูลเข้าไปผ่านระบบของเรานะแล้วก็ถ้ายังไงก็จะเป็นทางทีมธนชาตติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ
อืม
อันนี้
รายละเอียดก็สามารถถามเขาได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะ
ประมาณประมาณกี่วันนะคะประมาณกี่วันเขาจะโทรกลับมา
7 วันค่ะ
ประมาณ7 วันอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมโอเค
อาทิตย์ใช่แล้วโอเคค่ะลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ TMB ค่ะ